บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากอารยะ ทะแพงพันธ์ เหรียญทองโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศ สาขาชีววิทยา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การทบทวนบทเรียนและหมั่นฝึกทักษะปฏิบัติอยู่เสมอ คืออีกหนึ่งเคล็ดลับแห่งความสำเร็จของอารยะ ทะแพงพันธ์ นักเรียนโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์
ผมเข้าสอวนสอบสอวนตั้งแต่ม หนึ่ง แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่มีความรู้อะไรมากก็เลยยังไม่ติดครับ แล้วก็สอบอีกทีก็คือตอนม สาม ก็เลือกเลือกชีวะ เพราะว่าแบบเห็นว่าเป็นวิชาที่น่าสนใจแล้วก็ทำได้ดีในตอนนั้น แล้วก็สอบติดแล้วก็เข้าค่ายแบบต่อมาเรื่อยคราวนี้พอมาเข้าม สี่ ก็เลยสอบชีวะเคมีที่มหิดลวิทยานุสรณ์ครับ แล้วก็ติดทั้งสองอัน ผมก็เลยเลือกเข้าชีวะต่อเพราะว่าอยากเรียนต่อใน ต่อยอดความรู้ แล้วก็เป็นผู้แทนศูนย์แล้วก็ไปแข่งระดับชาติ แล้วรอบปีนี้คือได้เข้าไปค่ายต่อคือค่ายสสวท แล้วเข้าเสร็จก็พอดีเขาสอบคัดผู้แทนประเทศก็เลยได้มาเป็นผู้แทนประเทศเนี่ยครับ
และจากความขยันในการทบทวนบทเรียน ทำให้อารยะ ทะแพงพันธ์ สามารถคว้ารางวัลเหรียญทองโอลิมปิกวิชาการ จากการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศ สาขาชีววิทยา ณ ประเทศสิงคโปร์
ผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีศักยภาพในตัวเองอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะดึงศักยภาพนั้นมาด้วยวิธีไหนแบบอย่างเช่นเราก็ลองศึกษากว้างๆว่าเนี่ยในมุมกว้างเราชอบอันไหน แล้วก็พอเรารู้แล้วว่าเราชอบไหนเราก็ไปลงลึกในจุดนั้น ในฐานะคนไทยผมคิดว่าคนไทยทุกคนก็ควรจะตอบแทนสังคมไทยอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ตามขอให้สังคมมันดีขึ้น ก็คนอื่นได้ประโยชน์ด้วย
ไทยเบฟขอบันทึก อารยะ ทะแพงพันธ์ รางวัลเหรียญทองโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศ สาขาชีววิทยา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน